กราบ กราบ กราบนะคะ อันนี้เป็นการสวดซ่อมนะคะของวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หรือครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ มาต่อกันที่ว่าไม่ไม่เปิดนะคะ เกรงใจแอดมินมากๆเลยนะคะอุตส่าห์มาตามนะคะ เดี๋ยวป้าซ่อมให้ก่อนเลยนะคะ หาก่อนนะคะหน้าไหน โอเค ถึงหน้า สิบเก้า นะคะ ต่อนะคะ สีโลกามนุษย์กัสสามิยถภูมาตถาสีตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสลินาโลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมนัสสาพุทธาวิปัสสันตินามานาวิลาพโยปัญจสเตยตวะวะเนกบิรวัตเวตโตอมันติยิสถาสาวเกสารเนรเตเทวกยาภิกันตาติวิชานาทภิกขโวเตจาตปะมะกลุงสุตปะพุทธสาสาสนาเตสัมปตุโลหุยนังมนุสสนาทัสนังอเวเกสนะมัทคุงสหสังกัสสสลิงสตังเอเกสหสนังมนุสสนามัสสุเอเปเกนันตมัทคุงสิสสัพพะภะอาหุตจะสัพพังอภิยาวะวะกิตวะนะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสรเนรเต เทวกายาภิกันตาติวิชานาทภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสตัสสะตัสสะตัสสะ สัตตะสหัสสาวยะขาวกุมากปิรวัตวายที่มันโตจุติมันโตวันมันโตยสัสสินมรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวานังชสาสาหิมะวตายคณานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนมรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวานังสัตตกิรติสหัสสายคณานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนมรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวานังอิติเตโสสหัสสหัสสายคณานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนมรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวานังวิสามิตาปัจจสัตตายคณานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนมรมนาภิกมงภิกขุนังสมิติวานังกุมรุราชคหิโกปุระสนิเวสนังพยุนังสัตตสหัสสังยาคนังปริยุปัสสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคสมิติวานังปุริมันจติสาราชาตตะละโคปัสสติกันทวานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตปิจสะภะอวนธนามมหาภาราอิทิมันโตชุติมันตวันมันโตยสัสสิโนมันธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานังทกินัจจสิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิจสะภะอวนธนามมหาภารา อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนวันธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานังปัจฉิมสาริสังราชาวิรูปโกปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิจสะภะโวนธนามมหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนวันธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโลตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิจสะภะโวนธนามมหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนวันธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานังปุริมันทิสังตตะละโคทักขิเนนะวิรูปโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโลอุตรังเทสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธารมานาทังสุวเนกปิรปตเวเตสังมยาเมโนสสากุวันจนิกาสตามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิตุโตสหจันทโนกามเสโทจากกินมันตุนิมันจุจาอนาโทมันโยจาเทวสุโตจมาตาลิจิตเสโนจักขันทโพนังโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิกโคเจวาติมพลุสุริยวาสสาเตจัญเยจราชานคันธภาสหราชุพีโมทมานาภิกมงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคุณภาสนาคาเวสราสหตาชกากัมพลสัตราคูปยคาสหายาติพิยามุนาทาตาลาทาจาคุณาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนังเยนาราคานาเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปกีวิสุทธิจักขูเวหายสเตวานามาจปตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภิยันตทานาคราชานามาสิสุปนาโตกิมะมะกสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสารนามะกุงสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสัมพุทธังอสุราสิตาภาตโรวสวเสเตติมันโตยสเสโนกรคัญชามาภิสมา อสุราคานาเวสสาเวปจิติสุติติจมหาราโทนมุจิสหาสตัญจปาริปุตตานังสัพเพวโรจนามากาสเนยหิตวะปะลิงเสนังนะหุปัทโมปะคโมสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวานัง อาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวารุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสะสหาเมตตากรุณากายิกาคุเทวยสสิโนสเสเตทัสสะกายสเพนะนตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนมะนะมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานังเวนตุจะเทวาสาลีจะอาสมาจตุเวยมาจตาสุปาเนสเทวจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปาเนสเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาคตานิปุรกิตวาคุมันทวลหกาวาสุนังวาสโวเสโทสโกบาคปรินทโทสเตเตทัสทากายสเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสเสนมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานัง อาทาคูสาภูเทวาชลามาขิสิการิวาอริทกาจโรชากาอุปะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธามาจะอาจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิราอาคูอาคูวาสวานิสิโนทเสเตทัสทากายสเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานัง สมานามหาสมนามานุสามนุสุตมากิตาปทุสิกาคูอาคุมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาคูเทวยสสิโนสเสเตทัสทากายสเพนะนาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานังสุขากรุมหาอารุณาคูวิคณัสสหาโอทาตคยหะปะโมคาคูเทววิจักนาสัทธามตาหะคชามิสกาจยสสิโนทันยังอาคาปชุนโนโยทิสาภวิสติทเสเตทัสทากายสเพนะนาตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานังเขมิยาตุสิตายามากาทกาจายสเสโนลัมปิตกาลามเสธาโชตินามัจอาสวานิมมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทเสเตทัสทากายสเพนะนตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวานัง สเทเตเทวนิกายสเพนะนตวันนิโนนามาเยนาอาคัญชุงเยจันเยสติสาสหาปวุฒาชาติมคีรังโคโอคาตินมนาสวังทักเคโมขตรังนาคังจางทางวาสิตาติตังสุภามะปรมะโตจาปุตตะอิทิมะโตสหาสานังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมิติวานังสหสพามโรกานังมหาพามปิติสติอุปปันโนชุติมันโตปิสมาคายโยยสสิโส Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทที่ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittāyānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave.
บทที่สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคเมยยานาปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว และไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถะตีตัมปะหีนันตัง อปตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดที่ล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิทามานิพรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อหุรัตตมตันทิตัง ตังเว ภเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายเป็นไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจักต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสกัมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติเชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตถโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัญจโสสุง ภควา เอตถะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา เสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ โนติตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทสาสานิสัง เอกาทสานิสังสาปฏิกังขา กตเม เอกาทสะสุขัง สุปฏิสุขัง ปฏิพุชฌตินะปาปะกัง สุปินังปัสสติมนุสสานังวิโยโหนติอมนุสสานังวิโยโหนตุเทวตาระขันตินาสา อาคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวัตตังจิตตังสมาธิยติมุขวโนวิปัสสิทติอสมโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตธัมมลูโกปะโคโหนติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายภาวิตายพหุลิกตายยานิกตายาวัตถุกตายานุทิตายาปริจิตายาสุสมารัตตายาอิเมกาสังสานิสังสาปฏิกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคคลาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตาภาวปริยาปันนาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนัริยาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิสัตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสสาหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราติมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายานุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายสัตตาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทัตติมายทิสายสัตตาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาอเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิยายะทิสายปานาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปานาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายปานาเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายทิสายปานาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายปานาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายปานาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายปานาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขิณายานุทิสายปานาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทัตติมายทิสายปานาเวราอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายทิสายปานาเวราอัพย ยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปุรติมายทิสายภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปจิมายทิสายภูตา อเวราพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวตรายทิสายภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวทักขินายทิสายภูตาเวรา อภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปุรติมายนุทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปัจฉิมายนุทิสายภูตาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายอนุสิสายภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวทักขินายอนุสิสายภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวทักขิมายทิสายภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวอุปริมายทิสายภูตาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปุรติมายทิสายปุกราอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปัจฉิมายทิสายปุกราอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวตรายทิสายปุกราอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวทักขินายทิสายปุกราอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพปุรติมายานุทิสายปุกราอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปัจฉิมายานุทิสายปุกราอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวอุตรายานุทิสายปุกราอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวทักขินายาอนุทิสายปุกราอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพทัตติมายาทิสายปุกรา อเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปริมายทิสายปุคราเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปุรติมายทิสายอัตตภาวะปริยปนาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวปัจจิมายทิสายอัตตวะภาวะปริยปนาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวตรายทิสายอัตตภาวะปริยปนาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเวทักขินายทิสายอัตตภาวะปริยปนาเวรา อภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพปุรติมายานุทิสายอัตตวะภาวะปริยปนาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพปัจฉิมายานุทิสายอัตตะภาวะปริยปนาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพตรายานุทิสายอัตตะภาวะปริยปนาเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพทักขินายานุทิสายอัตตะภาวะปริยปนา อเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพทัตติมายทิสายอัตตะภาวะปริยปนาเวราภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายอัตตะภาวะปริยปนาเวราภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภาปุรติมายทิสายอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภาปัจฉิมายทิสายอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภาอุตรายทิสายอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสภาทักขินายาทิสายอิทิโยเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพพะปุรติมายานุทิสายอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพะปัจฉิมายานุทิสายอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพะตุรายานุทิสายอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพะทักขินายานุทิสายอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพะเหตติมายาทิสายอิทิโยอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพะอุปริมายาทิสายอิทิโยเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพะปุรติมายาทิสายปุริสาอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพะ ปัจฉิมายาทิสายปุริสาอเวรา อภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพตรายาทิสายปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพพเทขินายะทิสายปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพตรายานุทิสายปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายปุริสาอเวราอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทัตติมายาทิสายปุริสาอเวรา อภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปริมายะทิสายปุริสาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายอริยาเวลา อภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทัตติมายาทิสายอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปมายาทิสายอริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอนาริยาเวลา อภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทัตติมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปริมายาทิสายะอนาริยาเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายะเทวะเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพตุรายาทิสายะเทวะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะเทวะเวลาอภยาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายานุทิสายเทวะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายเทวะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุ สัพเพตรายานุทิสายเทวะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายเทวะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทัตติมายาทิสายเทวะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายเทวะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายมนุสสะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสสะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายมนุสสะอเวลาอภยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายมนุสสะอเวลา อัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพตุลายอนุทิสายมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทัตถิมายทิสายมนุสาเวลา อัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายมนุสาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิคาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายวินิปติกาเวลา อัพยาปชานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายานุทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพทัตถิมายาทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปชานิกาสุขียตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิปติกาเวลา อัพยาปชาอานิคาสุขียตานังปริหารันตุอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาพรณาเมตตาเจตุวิมุตติสาเพสังสตานังปีรนังวเชตวาปีรนายาอุปคาตังวเชตวานุปาคาเตนะสันตาบังวเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวเชตวาปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสายสาเพสตาเวรุโนโหตุมาเวรุโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขิตตาโหตุมาทุขิตตาติเมอิอัตหากาเลหิสาเพสตาเมตตายติเมตตาตังธัมมังเจตายาติติเจโตสัพพยาปาทาปริยุทธาเนหิมุจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวนานิติตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาหนตุสพเพปปานิโนเอนตาวตาจะอัมเหหิสัมบะทังบุญญสัมบะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขมันตามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตา ปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตชนะรักขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตชนะรักขมันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนังจะยังพรังอรหันตานันจเตชนะรักขมันทา มิ sabbaso. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ